ทุกคนครับในที่สุดพื้นที่ที่ดูดเดือดมากมามาตลอดหลายวันในสถานการณ์ไทยกัมพูชาก็คือพื้นที่จังหวัดสระแก้วนะครับล่าสุดวันนี้กองทัพภาคที่1ประกาศเราสามารถควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดแล้วเมื่อเวลาบ่ายสองโมงครึ่งครับศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่1ได้รับรายงานจากกองกําลังบูรพาว่าได้ปฏิบัติการทางทหารยึดและควบคุมแนวรบในพื้นที่บ้านหนองจานเป็นที่เรียบร้อย สรุปนะฮะตอนนี้เราควบคุมพื้นที่ทั้ง3แนวรบได้แล้วคือบ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงและบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงขณะที่เพจกองทัพบ,บกทันกระแสก็บอกว่าในที่สุดหนองจานยึดได้แล้วกําลังวางลวดหนามควบคุมพื้นที่ส่วนข้อตกลงหยุดยิงระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับล่าสุดพี่เล็กวาสนานานุ่มนะักข่าวสายทหารได้โพสต์ว่า72ชั่วโมงสอมชอถกข้อตกลงหยุดยิง27ธันวาคม รัฐมนตรีกรลาโหมเตรียมลงนามวัดใจ72ชั่วโมงกัมพูชาทำได้จริงหรือไม่คาดจบก่อนปีใหม่ก่อนจะมีอีกโพสต์หนึ่งนะครับบอกว่าหยุดยิง72ชั่วโมง